หกสิบกว่าปีหกสิบกว่าปีตั้งแต่ออกจากโรงเรียน ชื่อแม่
ทำตั้งแต่รุ่นแม่เหรอ
แม่เก้าสิบเจ็ดมันทำยาก มันเป็นสาขาครอบครัวตอนนี้คนทำก็หกสิบกว่าแล้วไม่ได้ส่งลูกหลานขายกันเองสมัยก่อนทำเยอะกว่านี้อีกแล้วเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มันไม่กินกันแล้วสมัยก่อนปอนเล็กๆเป็นสีเหลืองๆที่จังหวัดอ่ะอบจอ่ะมาเอาเรื่องอะไรติดเบรกเวลาประชุมแต่เราไม่ได้โปรโมทมันก็เลยไม่ดัง
คุณมาก
มีทุกรุ่น เด็กวัยรุ่นก็มีแบบดูดูในเน็ตอ่ะแล้วเขาก็ตามมาซื้อไอ้ที่ไปขายทีแรกก็เด็กวัยรุ่น
ใช่
อ๋อ
เขารู้จักแค่อ่างอ่าง
ที่ลงในเฟซอ่ะของเราอร่อยกว่าทุกที่
ใช่ใช่
รับรอง พูดได้เต็มปากไม่อายสังขยาที่สด แม่รสสุคน
ตลาดหัวรอ ทำมานานยังอะครับ
หกสิบกว่าปีตั้งแต่ออกจากโรงเรียน
ชื่อใครอ่ะ
ชื่อแม่
อ๋อเหรอ
หมายถึงทำตั้งแต่รุ่นแม่เหรอ
แม่เก้าสิบเจ็ด มันเป็นสาขาครอบครัวทำเองเพราะว่าตอนนี้ให้น้องทำเราออกเรือแล้วให้น้องกล่องละร้อยยี่สิบค่ะ
เมื่อก่อนกล่องเท่าไหร่แรกๆอ่ะ
ร้อยหนึ่งตอนนี้คนทำก็หกสิบกว่าแล้วไม่ได้ส่งลูกหลานขายกันเองตรงนี้ตรงนี้เราเอามาช่วยแม่ขาย
อ่า
แล้วมีเจ้าพรมเลยแบงก์กรุงศรีไปนั่นทำที่มีป้ายใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
หน้าบ้านก็จะตั้งแบบนี้ แล้วก็ไปทีหนึ่ง จะเข้าวัดเชิงหลานหลานชายขายอยู่
หลายที่เหมือนกันนะ
หลายที่
ญาติพี่น้องไง
พี่น้องลูกหลานทั้งนั้น ของอร่อยมันทำยากมันเป็นเนื้อสังขยาเหมือนกันหมดแต่เราใส่ใบเตย สมัยก่อนทำเยอะกว่านี้อีกพวกไอติม ใส่ไอติมใส่หวานเย็นใส่อะไรแล้วเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มันไม่กินกันแล้วสมัยก่อนปอนเล็กๆเป็นสีเหลืองๆที่จังหวัดอ่ะอบจอ่ะมาเอาเรื่องอะไรติดเบรกเวลาประชุมแต่เราไม่ได้โปรโมทมันก็เลยไม่ดัง
อันนี้ถ้าไปถึงบ้าน
ต้องแช่เย็น
ต้องแช่เย็นต่อ
ห้ามตากแดด
อยู่ได้ถึง
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
ถ้ายังหอมอยู่ก็ยังทานได้
อ๋อ
เราไม่ต้องไปเวฟเนี่ยออกมาก็ยังนิ่มถ้าจะทิ้งเอาไว้คลายตัวมันก็จะนิ่มมีทุกรุ่น เด็กวัยรุ่นก็มีแบบดูดูในเน็ตอ่ะแล้วเขาก็ตามมาซื้อไอ้ที่ไปขายทีแรกก็เด็กวัยรุ่น
ใช่
อ๋อ
เขารู้จักแค่อ่างอ่าง
ที่ลงในเฟซอ่ะของเราอร่อยกว่าทุกที่
ใช่ใช่
รับรอง พูดได้เต็มปากไม่อาย
อืม และสดใหม่ด้วย
สดใหม่ทุกวันไม่ส่งขายต่างจังหวัดแต่มีคนรับหิ้ว
ร้านเปิดกี่โมงฮะ
มาสายๆหน่อยก็ได้ถ้าจะเช้าเลยต้องไปบ้านแม่
เปิดทุกวันไหม
ทุกวันนอกจากไปธุระ
อันนี้คืออันนี้คือ
ไม่มีวันหยุด สังขยาที่สดแม่รสสุคน